ฮัลโหล สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mameawaon นะครับ ทุกคนวันนี้เหมียวอ้นก็จะมา reaction เหมือนเดิมนะครับ ชื่อเพลงว่า สิบเจ็ด นาทีของ MILLI นั่นเอง เพิ่งออกมาเลยเนาะก็แบบเห็นปุ๊บอยาก react เลยนะจ๊ะ เพราะว่าไปติดตาม MILLI อยู่แล้วเนาะ แต่ว่าความหมาย สิบเจ็ด นาทีนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าความหมายของเพลงนี้มันคืออะไรนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่า สิบเจ็ด นาทีของ MILLI เนี้ยหมายความว่ายังไง ใครรู้ก็สามารถพิมพ์มาได้นะคะ ใครที่รู้ ใครที่รู้กระจ่างแจ้ง ใครที่แบบ ศึกษาเอ่ยอะไรเอ่ยก็สามารถแบบพิมพ์มาบอกได้เลยเดี๋ยวอ้นจะไป react แล้วเนาะ ไปเลยดีกว่า ไป สิบเจ็ด นาที featuring กับ Mints มินเนาะ Mints Mints เออ แบบติดไฟแดงเหรอ feel ติดไฟแดง เขาคือใครอะเขาใครก่อน
หนึ่งนาทีเห็นเธอก็ตอบแชท
มิลลิสวยมากมิลลิ
บอกตัวเองว่าอยาก
มิลลิสวยมาก
ทำไมมันนานจังห้านาที
ทุกคนมิลลิสวยมาก
นานก็ยังนึกถึงเธอเจ็ดนาทีมองนาฬิกาแล้วถึงเธอ
ผู้ชายก็น่ารักมาก
ยังไม่ถึงเวลาตอบสิบนาทีร้องเพลงจนพอสิบเอ็ดนาที อยากคุยด้วยเว้ย
โอ้ยอยากคุยด้วยเว้ย
โอเคอีกสี่นาทีอ่ะโอเคสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดอยากจะตอบอีกไหม
อ๋อ มิลลิเป็นคนควบคุมเวลาเหรอ ไฟแดง โอ้โหอีดอก ไฟแดง ไฟแดงคือหกร้อย ใครจะไปรอ ไฟแดงหกร้อย เลยน่ารักอ่ะ เพลงน่ารักนะเนี่ย เพลงน่ารักนะ มิลลิคือ มิลลิแรปปะ อุ้ยผู้ชายเสียงดี ผู้ชายน่ารักอ่ะ ผู้ชายเสียงดีด้วย ใครอ่ะ ผู้ชายคือใครก่อน I don't know I don't know ผู้ชายคนนี้คือใคร แต่คือดี อ๋อ คนที่เคยชอบแรปเปล่าวะ ใช่ไหมวะ รอเธอ เลิศ มิลลีชุดเดียวอ่ะ มิลลี แต่ว่าแบบเพลงนี้มิลลีไม่แรปใช่ป่ะ แต่เพราะเนาะ กินจนไม่รู้จะกินยังไงละ น่ารักอ่ะ อ๋อแจกเบอร์หนึ่ง เสียงผู้ชายพอนะ ฉันนะ ว้าชุดนี้เลิศเลิศ โลด ชุด สยิวแก้ว สยาวแก้ว ลด ลด MILLI มึงลดว่ะ MILLI มึงลดค่ะ I love MILLI จุ๊บจุ๊บเลย มีท่าเต้นปะ ไม่มี ชุดนี้คือ X มาก MILLI I love เล็บ number one อุ้ยน่ารักเป็น feel น่ารักอ่ะ เลิศได้ผัวหนึ่ง ได้ผัวหนึ่ง รอไฟแดงได้ผัวเลย เลิศ เลิศ MILLI เลิศ เลิศโลกเลิศ ก็จบไปแล้วนะคะเพลงสิบเจ็ดนาทีก็คือว่าเพลงสิบเจ็ดนาทีก็เหมือนกับว่าสิบเจ็ดนาทีรอเธออะไรเงี้ยก็แบบ รอจนได้ผัวเองอะไรเงี้ยก็คือสรุปได้ผัวนะคะรอรอไฟแดงคือได้ผัวเลยงงนะคะแต่ก็ I love ชุด MILLI เลิศนะคะใครนะคะที่ชอบแบบการ reaction ที่ไม่มีสาระแบบดิฉันก็ บอกได้นะคะสำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะเพลง MILLI เพลงสิบเจ็ดนาทีของ MILLI ฝากไว้ด้วยเนาะใครรู้ว่าผู้ชายคือวงอะไรบอกมาหน่อยนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย